สี่ เหตุผลว่าทำไมถึงต้อง Hoops Thailand ข้อแรกนะคะที่ Hoops Thailand มีสินค้าบาสเกตบอลให้เลือกครบครัน ทุกอย่างที่คนเล่นบาสต้องการ ข้อ สอง ค่ะที่ Hoops Thailand มีบริการที่ยอดเยี่ยมทั้งก่อนการขายและก็หลังการขาย ข้อ สาม นะคะ พนักงานของพวกเราทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในสินค้า พนักงานได้รับการอบรมเป็นพิเศษจากนักกีฬาของเรา ข้อที่ สี่ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน อยากจะลองรองเท้า Hoops Thailand ก็มีสาขาให้บริการมากมาย หรือจะยิ่งสะดวกเข้าไปอีกลูกค้าสามารถสั่งออนไลน์จัดส่งถึงบ้านเลยนะคะ โค้ดส่วนลดประจำเดือนมิถุนายน สองสาม เอช คิว แซด จี สินค้าราคาปกติลด สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแดนมิตุกันไม่ได้ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงระหว่างรอการแข่งขัน NBA Finals ระหว่างที่รออยู่นี้ค่ะ ตุนอยากจะชวนเพื่อนๆมาพูดคุยถึงภาพรวมหลังจากจบ NBA Finals กัน เพราะว่าเอมิเอบอกว่าช่วงปิดฤดูกาลนี้นะคะ จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลที่แบบปั่นป่วนและเปลี่ยนแปลงกันแบบสุดๆ เรียกได้ว่าเริ่มกันตั้งแต่ในช่วงการ draft เลยก็ว่าได้ค่ะ จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลที่ฝ่ายบริหารจะต้องทำงานกันแบบเข้มข้นแบบสุดๆเลย มีอะไรให้เพื่อนๆจับตามองบ้างวันนี้นะคะ เรามีให้เพื่อนๆจับตามองถึง สี่ เรื่องเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ Hoop Station ค่ะ ฉลองครบรอบ ห้า ปีนะคะ เพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งสินค้าใน Hoop Station นะคะ รับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยังไม่พอถ้าหากเพื่อนๆนะคะช็อปสินค้า สอง ชิ้นค่ะ ได้รับส่วนลด on top บวกไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สามารถช็อปได้ที่หน้าสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสยาม Discovery M Sphere หรือว่า Central Westgate ค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกไปที่หน้าสาขาค่ะ เพื่อนๆก็สามารถช้อปปิ้งผ่านเว็บไซต์ได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท ฮูปสเตชันทีเอช ดอท คอม และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านข้างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคลิกลิงก์ละค่ะ เพื่อนๆจะลิงก์เข้าสู่ Shopee เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อของอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ใน Shopee หรือว่าจะซื้อลูกบาสที่เราปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะคะ และก็อีกนิดนึงค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยค่ะมิเน่เป็นเรื่องที่เพื่อนๆอยากรู้แล้วก็จับตามอง นั่นก็คือเรื่อง Free Agent ค่ะมิเน่
ก่อนจะพูดถึงเรื่อง Free Agent นะครับต้องบอกเพื่อนๆว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้หลักๆ แล้วจะมีไม่กี่ทีมเท่านั้นเองนะครับที่จะมีพื้นที่เงินเซ็นนักกีฬาสัญญามหาศาลเข้ามาร่วมทีม
อือฮึ
ก็จะมีอย่าง Brooklyn Nets เนี่ยนะครับที่พอจะเซ็นสัญญาระดับ Max Contract มาได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับทางทีมด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเขาต่อสัญญาให้กับแคมโทมัสแบบนี้เนี่ยมูลค่าตรงนั้นอ่ะมันก็จะลดลง ที่เหลือก็จะมีอย่าง Detroit Pistons Memphis Grizzlies หรือว่าจะเป็น Chicago Bulls นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารของพวกเขาด้วยว่าจะต่อสัญญากับนักกีฬาเก่าที่อยู่กับทีมหรือเปล่า
อืม
อย่าง Memphis Grizzlies เนี่ยก็จะมีอย่างสันติอเดลมาหรือว่า Chicago Bulls ก็จะเป็นอย่างจอร์จกิตตี้แน่นอนครับว่าทั้งสองทีมไม่ได้อยากเสียนักกีฬาเก่าของทีมออกไปเราก็ต้องมาติดตามข่าวกันนะครับว่าฝ่ายบริหารของทีมที่กล่าวมาเนี่ยเขาจะตัดสินใจอย่างไรกันต่อทำให้ตลาด free agent ในช่วงปิดฤดูกาลนี้อย่างที่ไอ้มิตูนถามนะครับมันอาจจะไม่ได้คึกคักมากขนาดนั้น
ค่ะ
หลักๆแล้วเนี่ยมีนักกีฬาระดับ All เอ็น บี เอ เพียงแค่ สอง คนนะครับนั่นคือ LeBron James กับ James Harden ที่มี Player Option ตัวของเขาเนี่ยส่วนตัวก็มองว่าทั้งสองคนไม่น่าจะเปลี่ยนทีมครับน่าจะยังคงอยู่กับ แอล เอ Lakers น่าจะยังคงอยู่กับ แอล เอ Clippers ส่วนจะใช้ Player Option รับสัญญาที่มีอยู่ หรือว่าจะเลือกเป็น Free Agent และต่อสัญญากับทีมออกไป อันนี้เราต้องมาติดตามข่าวกันต่อ แต่ว่ามั่นใจได้เลยครับว่าทั้งสองคนยังคงอยู่กับทีมเดิมอย่างแน่นอน เพราะว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้อย่างที่บอกนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยมีพื้นที่เงินในการเซ็นสัญญามหาศาลเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม
ไม่ต่างกับนักกีฬาอย่างไครีเออร์วิงหรือว่าจะเป็นเฟร็ดแวนฟลีตนะครับทั้งสองคนก็มี Player Option และก็คิดว่าไม่น่าจะจากทีมไปครับ
ตัวก็คิดเหมือนแอดมินเอเลยนะคะว่าเลบรอนเจมส์กับเจมส์ฮาร์เดนก็ไม่น่าจะจากทีมไปไหนค่ะ ในส่วนของเลบรอนเจมส์ที่ก็รอตามข่าวเลยนะคะ ว่าจะใช้ player option ค่ะ รับสัญญาปีสุดท้าย ห้าสิบสองจุดหก ล้านเหรียญหรือว่าจะเลือกเป็น free agent แล้วก็เซ็นสัญญาใหม่กับทีมอีกครั้งหนึ่งแต่ในส่วนของเจมส์ฮาร์เดนน่าจะเลือกเป็น free agent แล้วก็เซ็นสัญญาใหม่กับทีมค่ะ เพราะว่าฟอร์มดีแล้วก็ติด All เอ็น บี เอ ด้วยในฤดูกาลนี้นะคะ
ใช่ครับ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่เราก็ต้องมารอข่าวกันอีกทีหนึ่ง ที่เหลือเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามีใครบ้างที่จะพอมีผลกับทีมในฐานะ free agent ถ้าเกิดได้ไปร่วมทีม หลักๆ แล้วส่วนตัวคิดว่าเป็นจูเลียสแรนดอลที่มี Player Option และอีกคนหนึ่งก็คือ
อืม
Miles Turner ครับ อันนี้เป็น Free Agent สองคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีศักยภาพมากใน Playoff นี้สร้างผลงานสร้างมูลค่าของตัวเองมหาศาลมากๆเลย แม้ว่า สอง คนนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสอยู่กับทีมต่อนะครับเพราะว่าผลงานดีทีมไม่อยากจะปล่อยไปไหนก็ตามเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าแม้ว่า สอง คนนี้โอกาสที่จะอยู่กับทีมเดิมต่อไปสูงมากเพราะว่าผลงานดี แต่ถ้าสมมติว่ามีทีมไหนก็แล้วแต่นะครับได้ หนึ่ง หรือว่าสอง
อืม
คนนี้ไปร่วมทีมปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลในอนาคตอย่างแน่นอน ที่เหลือรองลงมาเนี่ยนะครับก็จะมีอย่างนาสรีดนี่ก็เป็น Play Option หรือว่าจะเป็นอย่างคริสมิดเดิลตันอัลฮอลเฟิร์ดนะครับบรูคโลเปสคลินคาเพล่าบรูซบราวน์มาลคอมบร็อกดอนดีแองเจโลรัสเซลคาริสเลเวิร์ดนี่คือกลุ่มนักกีฬาที่น่าสนใจในการเป็น free agent ช่วงปิดฤดูกาลนี้ครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะคะ ตลาด free agent เนี่ยอาจจะไม่ได้มีนักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์มากมายขนาดนั้น แต่ตัวว่ามีนักกีฬาที่มีศักยภาพ และก็พร้อมที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมมาได้มากมายเลยนะคะ
ใช่
และยิ่งด้วยตอนนี้ค่ะมิเน่ลีกของ เอ็น บี เอ เป็นแบบ parity league แล้วว่าถ้าหากว่าผู้บริหารสามารถจับจ่ายใช้สอยนะคะ จับนักกีฬามาเสริมทีมให้แข็งแกร่งได้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้ไกลแล้วก็มีลุ้นเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เราขยับไปที่เรื่องต่อไปนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ ทำไมเพื่อนๆต้องจับตามองในวัน draft คะมิเน่
ก่อนที่จะไปถึงวัน draft นะครับเราต้องมาสรุปกันนิดนึงว่า เอ็น บี เอ Finals ถ้าเกิดสมมติว่าลากไปจนถึงเกม
ค่ะ
เจ็ด เนี่ยมันจะตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เช้าของบ้านเรา เอ็น บี เอ Draft ปีนี้นะครับจะมีวันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ดบ้านเรานะบ้านเขาก็จะเป็น
อืม
ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก ช่วงเช้า ยี่สิบหก เนี่ยก็คือ draft รอบแรก ยี่สิบเจ็ด นี่คือ draft รอบสอง ซึ่งมันใกล้กันมาก หมดจากการ draft ถึงจะมีการเปิดตลาด Free Agent นะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญา Free Agent เต็มๆเนี่ยก็วันที่
อืม
หก กรกฎาคมนี่คือระบบของทั้ง เอ็น บี เอ หลายๆฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับความตื่นเต้นของแฟนบาสอย่างพวกเรามักจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่มีการเซ็นสัญญา Free Agent หรือว่าเริ่มเปิดตลาด Free Agent ให้พวกเรารับรู้ เดี๋ยวคนนั้นก็โผล่มาอยู่กับทีมนี้เปลี่ยนไปเยอะมากๆเลย
อืม
แต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยความตื่นเต้นเหล่านั้นเนี่ยมันจะเทไปเข้าสู่วัน draft เพราะว่าในฤดูกาลนี้นะครับทีมที่ได้สิทธิ์
ค่ะ
draft เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันดับหนึ่งอย่าง Dallas Mavericks อันดับสอง San Antonio Spurs หรืออันดับสาม Philadelphia seventy-sixers ทั้งสามทีมนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องจับตาดูมากๆนะครับ
อืม
อย่างกรณีของ Sixers เนี่ย Sixers ในเวลานี้เนี่ยคือทีมที่ต้องการ win now หรือว่าต้องการชนะคว้าแชมป์ให้เร็วที่สุด เพราะว่านักกีฬาตัวหลักของพวกเขาเนี่ย ก็เต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บอายุก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ดังนั้นส่วนตัวจึงรู้สึกว่านะครับสิทธิ์ draft อันดับ สาม ของพวกเขาครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นอาวุธมากกว่า เป็นอาวุธในการสร้างทีมเอาไปเทรด หานักกีฬาเทพๆหานักกีฬาตัวเสริมเทพๆหรือว่าจะเป็นระดับสตาร์ระดับออสอะไรก็แล้วแต่ครับเอาเข้ามาเสริมทีม เขาไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะที่จะมาปั้นนักกีฬา เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปในอนาคตลักษณะแบบนั้น
อือฮึ
อันนี้คือสิ่งที่ Sixers น่าจะกำลังคิดอยู่ มันน่าจะเหมาะสมกับทีมเขามากกว่า ไปต่อกันที่สเปอร์นะครับที่มีสิทธิ์ draft อันดับ
อือฮึ
สอง อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางสเปอร์ทุกคนก็ทราบกันดีนะว่ามีแกนหลักที่เรียกว่า
ค่ะ
โอ้โห ระดับเทพ ระดับเอเลี่ยนนั่นคือวิกเตอร์เวมเบนยามาและเขาก็ยังมีอย่างดีแอรอนฟ็อกซ์แล้วก็ยังมีอย่าง rookie แห่งปีนะครับสเตฟานแคสเซิลดังนั้นเนี่ยสิทธิ์ draft อันดับสอง
อือฮึ
ที่ว่านี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าไปเติมหานักกีฬาที่มีประสบการณ์สูง เป็นระดับ All Star เป็นระดับ star อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอาเข้ามาเสริมให้กับเวมบี้เพื่อต่อยอดความสำเร็จให้มันเร็วขึ้นน่ะดีกว่าไป draft อันดับ สอง เข้ามาแม้ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่มันก็ยังคงต้องการการพัฒนา ไม่ใช่เข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเทพแบบสุดๆเลย
อืม
มันยังไม่ใช่ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าจับตา และสุดท้ายครับนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องตามข่าวกันให้ดี นั่นคือสิทธิ์
ค่ะ
draft อันดับหนึ่งอย่าง Dallas Mavericks ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่มีการเทรดช็อกโลกช็อกวงการใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อะฮะ
Dallas Mavericks ยังไงก็ต้องเลือก Cooper Flagg อันนี้ไม่น่าผิดพลาด
ค่ะ
เพราะว่า Cooper Flagg เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ว่ากันว่ามีพรสวรรค์มีศักยภาพสูงสุดใน draft class ปีนี้นะครับ สไตล์การเล่นเนี่ยคล้ายๆกับเจสันเททัมผสมกับสกอตตี้พิพเพนก่อนหน้านี้เนี่ยทางทีมมีการเทรดช็อกโลกอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับลูก้าไปแล้วก็เอาแอนโทนีเดวิสมา
อืม
แน่นอนว่าทีมของพวกเขาเนี่ยขาดนักกีฬาอายุน้อยพรสวรรค์สูงเป็นแกนหลักในอนาคตต่อไป เอาแอนโทนีเดวิสเข้ามาแอนโทนีเดวิสถือว่าเป็นนักกีฬาที่สุดยอด แต่ว่าด้วยประวัติของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บ
อือฮึ
มักจะมีการเจ็บออดๆแอดแอดตลอดเวลาเลย และอายุก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็อายุ สามสิบสอง นั่นหมายความว่าโอกาสในการลุ้นเพื่อที่จะ win now คว้าแชมป์เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยมันก็ค่อยๆ สั้นลงเรื่อยๆ สั้นลงเรื่อยๆสำหรับ Dallas Mavericks ประกอบกับทางไครีเออร์วิงก็มีอาการบาดเจ็บหนักยาวนะครับเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกฤดูกาลหน้ากว่าจะกลับมาได้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงท้ายฤดูกาลหรือว่าอาจจะยังกลับมาไม่ได้เลยก็ตาม
ค่ะ
เราต้องมาติดตามข่าวกันต่อนะครับในส่วนของไครีเออร์วิงว่าการฟื้นตัวของเขาเป็นยังไง เราเห็นในโลกออนไลน์ตอนนี้เนี่ยตัวของไครีกำลังทำ rehab กันแบบสุดๆเลย ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าพวกเขา draft เอา Cooper Flagg เข้ามาจริงๆเนี่ยอยากจะถามเพื่อนๆกลับไปว่าต่อให้เอา Cooper Flagg เข้ามา ทีมของ Dallas Mavericks จะมีโอกาสลุ้นแชมป์ขนาดนั้นเลยเหรอ ส่วนตัวก็มองว่ายังไม่ใช่
อืม
จะเข้าสู่เพลย์ออฟยังยากเลยครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าจะไม่เลือก Cooper Flagg จะเทรดสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งจะเอานักกีฬาเข้ามา คนเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นระดับ giannis อันเทติกุมโปเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นแบบนี้อยากจะถามเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดเอาสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งเนี่ยถามแม่มินตวนด้วยว่าเอาสิทธิ์
เออ
draft อันดับหนึ่งไปแลกแล้วได้ giannis อันเทติกุมโปมาเพื่อนๆโอเคไหม ถ้าเกิดเป็นแฟนๆ Dallas Mavericks นี่คือสิ่งที่ อยากให้เพื่อนๆจับตาดูเพราะว่ามันเป็นความระทึกมากๆนะครับเราต้องมาลุ้นกันแบบสุดๆเลย
ให้เพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคอมเมนต์คำตอบมาที่คอมเมนต์ด้านล่าง
อืม
แต่สำหรับตูนค่ะ แต่คำตอบของตูน เพราะว่าแอดมินเน่เคยถามตูนเมื่อประมาณ สอง วันก่อน สาม วันก่อนว่าตูนเอาไหมถามไม่เล่น
ถามเล่นๆอืม
ตูนบอกว่าตูนเอานะถ้าหากว่าตูนเป็น Dallas Mavericks เพราะว่าตูนมีความรู้สึกว่าถ้าได้ Cooper Flagg มาไทม์ไลน์มันอาจจะยังไม่ค่อยตรงกับทีมเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้
อืมจริง
Dallas Mavericks สร้างทีมมาเพื่อ win now แล้ว เขาไม่มีเวลาที่จะมารอ Cooper Flagg เพื่อให้โตอีกสัก สองสาม ฤดูกาลตอนนั้นน่ะไครีเออร์วิงอาจจะไม่ไหวแล้ว
ใช่
เอ ดี ก็อาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้ค่ะ
ถูก
สนใจน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าเพื่อนๆคิดอย่างไรบ้าง ทีนี้ขยับไปที่เรื่องต่อไปค่ะแอดมินเน่ Big Trade ค่ะ ที่พวกเราจะต้องจับตามอง มีอะไรบ้างคะ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับอาจจะน่าสนใจมากกว่าเรื่องของ free agent ด้วยซ้ำไปสูสีก็พอกับการเทรดสิทธิ์ draft เลยนั่นคือการเทรดที่มีชื่อของเควินดูแรนต์แล้วก็
อือ
giannis อันเตติกุมโปก่อนหน้านี้เคยพูดไปเยอะแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเควินดูแรนต์เพราะว่าทาง Phoenix Suns เองเนี่ยเขาก็ไม่มีทางเลือกเขาไม่สามารถขยับตัวใดๆได้นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของเส้นภาษีฟุ่มเฟือยที่สองที่พวกเราเพิ่งทำคลิปอธิบายไปเมื่อวานถ้าเกิดเพื่อนๆที่ยังไม่ดูนะครับย้อนกลับไปดูหรือว่าเราจะแนะนำไว้ให้ด้านบน Phoenix Suns ไม่มีสิทธิ์ที่จะขยับ Bradley Beal เพราะว่า Bradley Beal เนี่ยมีสิทธิ์ no trade clause ก็คือไม่สามารถที่จะเทรดเข้าไปไหนได้ถ้าเกิดตัวของ
อือ
Bradley Beal ไม่ต้องการในขณะที่ Devin Booker เนี่ยเหมือนเป็นแกนหลักอนาคตอันนี้คือเป็นเพชรที่ไม่พร้อมที่จะเสียไปก็แน่นอนครับสุดท้ายมันก็ต้องเป็นเควินดูแรนต์ล่าสุดมีกระแสข่าวออกมานะครับว่าทาง Phoenix Suns เนี่ยพร้อมรับฟังข้อเสนอทุกอย่างแล้วก็ข้อเสนอที่ Phoenix Suns ต้องการเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อเสนอที่แบบมากจนแบบพอคุยกันปุ๊บรีบวางสายเลยแบบนี้รับไม่ได้
อ่า
คือทาง Phoenix Suns เนี่ยพร้อมรับฟังไม่ได้เป็นข้อเสนอที่มากมายจนเกินเหตุนะครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจอยากจะเพื่อนๆจับตาดูทีม
ค่ะ
Houston Rockets เอาไว้อีกหนึ่งทีมอันนี้ถือว่าเป็นทีมที่มีข่าวมีกระแสข่าวกับ Phoenix Suns ค่อนข้างเยอะไปต่อกันที่ giannis นะครับในส่วนของ giannis อันเตคุมโปเนี่ยเพื่อนๆต้องรออีกสักนิดหนึ่ง
อือฮึ
รอการพูดคุยของ giannis กับทางทีม Milwaukee Bucks ก่อนว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไงแต่พวกเราเนี่ยก็ตั้งสมมุติฐานกันไว้นะครับแฟนๆบาสหรือว่าจะเป็นหลายต่อหลายสื่อเนี่ยก็ตั้งสมมุติฐานว่า
อ่าฮะ
giannis น่าจะขอให้ทีมเทรดเพราะว่าอะไรเพราะว่าสถานการณ์ของทีมว่าจะเป็นนักกีฬาบาดเจ็บนะครับอย่างเดมเนี่ยบาดเจ็บยาวฤดูกาลหน้าอาจจะยังไม่ได้เล่นเพราะว่าเอ็นร้อยหวายที่เท้าฉีกรวมไปถึงนักกีฬาเต็มทีมเต็มไปหมดเลยที่เป็น free agent มันก็อาจจะทำให้ตัวของ giannis เนี่ยถ้าเกิดอยู่กับ Milwaukee Bucks อีกเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วงเวลาในช่วง peak การเล่นของตัวเขาเนี่ยมันเสียเวลาไปอันนี้เลยเป็นสมมุติฐานที่หลายต่อหลายคนเขาคาดคิดกันว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนน่าจะมีการเทรดเกิดขึ้นถ้าเกิดสมมุติว่ามีการเทรดเกิดขึ้นจริงๆเราก็ต้องมาตามกันต่อนะครับว่าการเทรดอันนั้นเนี่ยทาง
อือฮึ
Milwaukee Bucks จะทำตามคำขอของ giannis หรือว่าทาง Milwaukee Bucks เนี่ยจะเลือกการเทรดที่มันได้สิ่งดีๆกลับมามากที่สุดสำหรับทีมของพวกเขาอันนี้มันน่าสนใจมากเพราะว่า giannis เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาระดับตำนานของทีมนะครับพาทีมคว้าแชมป์ในรอบห้าสิบกว่าปีถ้าเกิดเขาขอว่าเออเขาอยากจะไปอยู่ทีมนั้นอยากจะไปอยู่ทีมนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วทีมก็ควรจะทำตามคำขอ
ค่ะ อืม ควรจะจริงๆอืม
แต่ถ้าเกิดตามตามคำขอแล้วมันไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับมาเนี่ยทาง Milwaukee Bucks จะว่ายังไงอันนี้น่าสนใจอันดับหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ giannis แล้วก็ Milwaukee Bucks อีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับนั่นคือ ทางทีม Milwaukee Bucks เนี่ยไม่ได้ควบคุมสิทธิ์ draft รอบแรกของตัวเองเลยในช่วง สี่ถึงห้า ปีข้างหน้า ถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีการเทรด
อื ม
giannis เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจว่าในเมื่อทีมตัวเองเนี่ยไม่ได้กุมอนาคตของตัวเอง ไม่มีสิทธิ์ draft อะไรแบบนี้ก็ต้องการสิทธิ์
อืม
draft กลับเข้ามา และก็ต้องการนักกีฬาที่เอาเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการนับหนึ่งใหม่ ไม่ใช่เป็นการโละกระดานเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแบบขนาดนั้น เพราะว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ draft เยอะ
ค่ะ
ก็ต้องหานักกีฬาที่เอาเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันยังพอทำให้ทีมเนี่ยต่อสู้ ดิ้นรนไปตลอดทั้งฤดูกาลไม่ใช่มาเป็นทีมแจกแต้ม เจอกับ bucks ปุ๊บโอ้เก็บแต้มชนะแน่นอน เดี๋ยวเราเบรกตัวหลักเอาไว้ได้เลย เขาไม่ต้องการขนาดนั้น เขาต้องการนักกีฬาที่กลับมาแล้วมีศักยภาพในระดับหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ฝ่ายบริหารของ Milwaukee Bucks น่าจะคาดคิดเอาไว้ครับ
ก็รอจับตาดูค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นว่า giannis ไปเที่ยวทั้งที่ซานฟรานแล้วก็ที่นิวยอร์ก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะว่าในท้ายที่สุดแล้วว่า giannis จะจะยังคงอยู่กับ Milwaukee Bucks หรือว่าย้ายไปอยู่ที่ไหนค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง giannis แล้วก็ทั้งเควินดูแรนต์ไม่ว่าจะไปจอยกับทีมไหนก็แล้วแต่นะคะ พวกเขาสร้างแรงกระเพื่อมค่ะ สามารถแบบยกระดับอัปเกรดทีมทีมนั้นได้จริงๆ อย่าง giannis นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบโอ้โหโหดมากๆเลย ส่วนเควินดูแรนต์ค่ะไปอยู่ก็เป็นของล้ำค่าเลยนะคะ อายุเยอะแล้วเป็น option สองได้แบบสบายๆเลยทีเดียว ทีนี้เราขยับไปเรื่องต่อไปเลยค่ะ แฟนๆนิวยอร์กนิกส์อยากจะรู้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ข่าว breaking news เมื่อเช้าเลย ทางนิวยอร์กนิกส์ได้ไล่โค้ชทอมทิบโดออกแล้ว แล้วอนาคตของนิวยอร์กนิกส์ต่อไปจะเป็นอย่างไรคะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับพอมีการมีข่าวไล่โค้ชทอมทิบโดออกเนี่ยถามว่าประหลาดใจไหม
อืม
ลึกๆแล้วเนี่ยไม่ได้ประหลาดใจขนาดนั้น แม้ว่าผลงานการทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชของทอมทิบโดจะดีมากๆก็ตามตลอดช่วง
ค่ะ
ห้า ฤดูกาลที่อยู่กับนิวยอร์กนิกส์พานิวยอร์กนิกส์เข้าสู่เพลย์ออฟ สี่ ฤดูกาลนำทีมชนะระดับ ห้าสิบ เกม สอง ฤดูกาลติด เป็นระดับโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปี ทุกอย่างทำมาหมดแล้ว ก็ถือว่าทางโค้ชทอมทิบโดเนี่ยทำหน้าที่อย่างสุดใจ เพียงแต่ว่าในเพลย์ออฟนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความคาดหวังตอนแรกคิดว่าเขาพาทีมนิวยอร์กนิกส์ชนะเซลติกส์ได้เนี่ยโอ้โห สบายละยังไงฤดูกาลต่อไปก็ต้องอยู่
จริงเนาะ
แต่พอเข้าสู่นัดชิงสายปุ๊บเนี่ยเราเห็นเขาเรียกอะไรศักยภาพความต่างของหัวหน้าโค้ชอย่างของเพเซอร์อย่างริกคาไรเนี่ยเขาอยู่ข้างสนามแต่เขาบัญชาเกมได้ดูดีกว่าทอมทิบโดไม่ว่าจะเป็นช่วงเกมหนึ่งที่โอ้โหนิกส์นำตั้งเยอะสุดท้ายแพ้
อ่าฮะ อืม
เกมสองเบรกคาร์ลแอนโทนีทาวยาวเกินไปคือมันสับสนการใช้งานประกอบกับชื่อเสียงของตัวเขาเนี่ยลากใช้ตัวจริงจนมันกรอบไปหมด ซึ่งมันตรงกันข้ามกับบาส เอ็น บี เอ ในปัจจุบันที่จะต้องพยายามหาทัพสำรองทัพเสริมที่ดี แต่ปรากฏว่าโค้ชทอมไม่ค่อยใช้ทัพสำรองไม่ค่อยใช้ทัพเสริม
ค่ะ
แล้วกลุ่มนักกีฬาเหล่านั้นจะพัฒนาฝีมือตัวเองได้ยังไง พอมันมาเจอเกมใหญ่ๆอย่างในเพลย์ออฟเนี่ยแทบจะช่วยอะไรไม่ได้เลย
ใช่ คือโค้ชทอมจะมาใช้จริงๆแล้วเนี่ยก็ช่วงเกมสามถูกไหมคะ
อืม
คือตูนน่ะมีความรู้สึกว่าในข่าวการไล่โค้ชทอมทิบโดออกอ่ะ ตูนมีความรู้สึกว่านิวยอร์กนิกส์ถ้าหากว่าอยากจะก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะนะ ก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แหละ คือถ้าเกิดยังคงอยู่กับโค้ชทอมทิบโดอ่ะ การที่นิวยอร์กนิกส์จะปรับเปลี่ยนไปเล่นแบบสไตล์ใหม่ หรือว่าจะแบบใช้ทัพสำรองให้มันมากขึ้น ตูนว่ามันยากอ่ะ
คืออันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นจดหมายที่ลีออนโรสเนี่ยเขาออกมาแจ้งกับสื่อนะครับว่าเขาไล่โค้ชทอมทิบโดออก
อืม
ลีออนโรสเนี่ยจริงๆแล้วในฝ่ายบริหารเองเนี่ยจะว่ามีส่วนรับผิดชอบกับทีมก็ควรจะต้องมีนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีการเทรดเอาคาร์ลแอนโทนีทาวเข้ามาเสียจูเลียสแรนดอลเสียดอนเต้ดิวิเชนโซไปแล้วก็มีการเทรดสิทธิ์
ค่ะ
draft รอบแรกถึงห้าสิทธิ์เพื่อที่จะเอาตัวมิเคลบริจิตเข้ามาแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็ยังไม่ออกดอกออกผล ประสบความสำเร็จขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยใครจะมองว่าโค้ชทอมทิบโดเหมือนแพะรับบาปมันก็ไม่ผิด
อืม
นี่คือสิ่งที่ทางฝ่ายบริหารเขาตัดสินใจและเขาก็มีการเขียนไว้ในจดหมายที่แจ้งกับสื่อนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยองค์กรของพวกเขาทีมของพวกเขาเนี่ยโฟกัสในการคว้าแชมป์อย่างเดียวให้กับแฟนๆของทีมนี่คือสิ่งที่เขาเน้นมากๆดังนั้นเนี่ยพอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เราย้อนกลับไปนึกถึงตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับเอาเอาที่ชัดๆเลยนะนั่นคือ Golden State Warrior ก่อนที่จะมาเป็น
อือฮึ
Steve Kerr เนี่ยเป็น Mark Jackson ซึ่ง Mark Jackson เนี่ยโอ้โหทำทีม Golden State Warrior ได้ดีมากๆนะครับวางรากฐานทุกอย่างดีว่าจะเป็นการเล่นเกมรับทัศนคติในการเล่นความทุ่มเทในการต่อสู้แต่มันไปไม่สุดอ่ะมันก็ต้องเปลี่ยนพอเปลี่ยนมาเป็น
ค่ะ จริง
Steve Kerr แล้วเพื่อนๆดูเป็นยังไงเป็น Dynasty เลย คือมันมีองค์ประกอบหลายอย่างก็จริงแต่หัวหน้าโค้ชก็เป็นหนึ่งในนั้นหรือว่าจะเป็นอย่างดเวนเคซี่หัวหน้าโค้ชของ
อือฮึ
Raptors ในปีที่โดนไล่ออกเนี่ยคว้าโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยซ้ำไปแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนิกเนิร์สแต่สุดท้ายก็คว้าแชมป์ได้จริงๆอ่ะนิกเนิร์สปี
อือฮึ
สองพันสิบเก้า กับคาวายเลเนอร์เนี่ยคว้าแชมป์ได้เลยและยังมีอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไทรอนลูขึ้นมาแทนกลางฤดูกาลด้วยซ้ำไปก็พาคลิฟแลนด์คาเวียร์สเป็นแชมป์บางครั้งอย่างที่แอดมินตูนพูดอ่ะเข้าสู่ห้องพักนักกีฬาเสียงที่พูดเนี่ยเสียงโค้ชที่พูดในห้องพักกระตุ้นหรือว่าจะเปลี่ยนแผนจะใช้งานบางทีมันไม่เข้าหัวมันเซ็งว่าเสียงเดิมๆมันปวดหัวมันไม่เห็นจะได้ผลเลยนักกีฬา
ค่ะ
เอ็น บี เอ เนี่ยเป็นระดับเทพอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดไม่เจ๋งจริงๆฟังไม่ขึ้นจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ทำตามนี่คือสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆอยู่ในห้องพักนักกีฬาของ New York Knicks ในช่วงพักครึ่งเราก็ไม่รู้หลังจากจบเกมอีกมันมีปัญหาเต็มไปหมดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโค้ชก็ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆนะครับเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้เลย
จริงค่ะ และตอนนี้ค่ะเก้าอี้ก็ว่างแล้วตำแหน่งของโค้ชนิวยอร์กนิกส์ว่างแอดมินได้คิดว่าน่าจะเป็นใครคะเนี่ยที่มันนั่งก็แทนเก้าอี้ของทอมทิบโด
คือจริงๆแล้วมันมีทางทางเลือกหลายทางเลือกนะครับมีหลายคนที่น่าสนใจแต่ด้วยความที่ทางจดหมายที่ลีออนโรสเขาส่งมาให้กับสื่อเห็นว่าไล่โค้ชออกเนี่ยเขาเขาเขียนว่าเขาโฟกัสกับการคว้าแชมป์เท่านั้นเนี่ยมันก็เลยค่อยๆบีบแคบลงมาว่าทางเลือกมันมีใครบ้างเอาที่ชัดเจนเลยคนแรกก็คือโค้ชไมเคิลมาโลนอดีตโค้ชของเดนเวอร์นักเก็ตส์
ค่ะ อ่าฮะ ตัวคนนี้น่าสนใจมาก
นี่ก็น่าสนใจเพราะว่าตลอด แปด ปีที่ทำหน้าที่กับเดนเวอร์นักเก็ตส์นะครับโค้ชมาโลนเนี่ยถือว่านำทีมเดนเวอร์นักเก็ตส์ชนะมากที่สุดในฝั่งตะวันตก
อือ
แล้วก็มีประสบการณ์ระดับแชมป์ปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคนเห็นกันดีหรือว่าจะเป็นคนต่อไปนะครับก็เป็นอย่างแฟรงค์โวเกิลเนี่ยก็เคยพา แอล เอ Lakers เป็นแชมป์หรือว่าจะเป็นไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยก็เคยพา Milwaukee Bucks เป็นแชมป์สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
แม้ว่า สอง คนนี้เนี่ยจะโดนทาง Phoenix Suns ไล่ออกก็ตามนะครับแต่องค์ประกอบของ Phoenix Suns มันแตกต่างกับองค์ประกอบของ
อ่า
New York Knicks ดังนั้นถ้าเกิดสมมตินะครับสมมติว่า สอง คนนี้เข้ามาทำหน้าที่กับ New York Knicks ก็มีโอกาสที่จะ ที่ที่ถ้าจะทำให้นิวยอร์กนิกส์ประสบความสำเร็จได้ใครจะรู้ และอีกคนหนึ่งครับที่น่าสนใจ นั่นคือเจไรท์คนนี้เนี่ยคือโค้ชระดับแชมป์ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ สอง สมัยนะครับ ยังไม่เคยมีประสบการณ์ระดับโค้ชของ
อืม
NBA แต่ที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นโค้ชของวิลาโนวาที่คว้าแชมป์สองแชมป์
ค่ะ
เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ เนี่ยตอนนั้นมีใครบ้างมีจอชฮาร์ต
เออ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 
มีเจเรนบรันสันมีมิเคลบริจิต
อาจจะรู้ใจกัน
ถูกต้องถ้าเกิดมาเป็นหัวหน้าโค้ชของนิวยอร์กนิกส์ไม่ต้องห่วงเลย รู้ว่าจะใช้งานนักกีฬาคนนั้นคนนี้ยังไง โดยเฉพาะ สาม คนนี้เพราะว่าเป็นศิษย์เก่า
อืม
รู้ใจกันดี นี่คือ choice ที่คิดว่าพอจะมีทางเป็นไปได้ครับ
แต่ตัวว่าโค้ชไมค์มาโลนน่าสนใจสุดเลยนะคะไอ้มิเน่
โค้ชมาโลนน่าสนใจมาก
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ คือว่าฤดูกาลนี้ตัวว่าไม่เงียบเหงาเลย พอจบ NBA Finals แล้วนะ เพื่อนๆ ต้องติดตามกันแบบความเคลื่อนไหวของลีกอย่างใกล้ชิดเลยจริงๆ
จริงครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ